I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ การี เนวิลเตือนลิเวอร์พูลแล้วว่าพลาดอย่างแรงที่เสียจอร์จิโน วานเดอร์ออกจากทีมไปเพราะไม่มีใครมาแทนที่เขาได้ แกรี่ เนวิลนะครับนักวิจารณ์และพิธีกรทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้ออกมาพูดเตือนทีมคู่รักคู่แค้นอย่างลิเวอร์พูล ว่าพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่และทำไมถึงยอมปล่อยจินี่ ไวนัลดุมออกจากทีมไปแบบฟรีๆโดยที่แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อรั้งตัวให้เขาได้อยู่กับทีมต่อไปพร้อมชี้ว่าลิเวอร์พูลในกันหน้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะเขาได้เสียกองกลางที่ดีที่สุดในทีมไปแล้วนะครับ โดยทางด้านแกรี่ เนวิลก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทาง ITV Sport โดยระบุไว้ว่าผมแทบไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเองเลยจริงๆเมื่อได้เห็นจินี่ ไวนัลดุมเปิดตัวกับนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการของปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและผมก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของทีมของพวกเขาออกจากทีมไปแบบไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลยกูงงเป็นไก่จะแตก พวกเขาพลาดมากและคิดสั้นมากจริงๆนะฮะในกรณีนี้ เพราะเท่าที่ผมเคยได้ยินมานั้นไวนัลดุมต้องการที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปมากๆแต่เรื่องทั้งหมดที่ทำให้ไม่มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไวนัลดุมนั้นก็เพราะกฎงี่เง่าของสโมสรนี่แหละที่พยายามกีดกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะที่มีอายุเข้าสู่30 ปีนั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลไม่สามารถยอมรับข้อเสนอของไวนัลดุมได้ในเวลานั้น ซึ่งผมก็คิดว่ามันไร้สาระมากๆที่ลิเวอร์พูลทำกับนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของทีมไปแบบนั้นนะครับโอ้เจ้าก็เฮ็ดเขาโหด และตอนนี้ผมก็เชื่อเลยนะครับว่าทั้งลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปกำลังเผชิญกับเรื่องปวดหัวที่ยังไม่รู้ว่าจะสามารถหาใครมาทดแทนที่ ของไวนัลดุมได้นะครับมันเกิดช่องโหว่ใหญ่จริงๆให้ได้ทันก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นเพราะช่องโหว่ที่ไวนัลดุมทิ้งเอาไว้นั้นมันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับโอ้ยบอน้ำมันดังนั้นนะครับตอนนี้เราจะได้ยินข่าวการย้ายทีมของลิเวอร์พูลกับนักเตะกองกลางรายใหม่ในเวลานี้ค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วถ้าหากเขายอมรับข้อเสนอของไวนัลดุมเอาไว้ณตอนนั้นและให้สัญญาตามที่นักเตะต้องการลิเวอร์พูลก็คงไม่ต้องมาลำบากเหมือนกับตอนนี้นะฮะและที่สำคัญนักเตะตัวใหม่ที่ลิเวอร์พูลจะต้องจ่ายเงินไปนั้นอาจจะมากกว่าค่าเหนื่อยตลอดระยะเวลาสัญญาฉบับใหม่ของไวนัลดุมไปหลายเท่าเลยก็มีความเป็นไปได้ดังนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังทำสิ่งที่ผิดพลาดเป็นอย่างมากที่ปล่อยกองกลางรายนี้ออกจากทีมไป โดยล่าสุดนะครับทางแกรี่ เนวิลก็ได้ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของไวนัลดุมในเกม ศึกยูโร 2020 ในนัดที่ทีมชาติฮอลแลนด์เฉือนชนะทีมชาติยูเครนไปแบบหืดจับ 3-2 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเกมนี้ไวนัลดุมยิงประตูแรกให้กับทีมได้ในนาทีที่ 52 และเป็นประตูจุดประกายให้กับทีมชาติฮอลแลนด์คว้า 3 คะแนนได้เกมนี้นะครับซึ่งทางเนวิลเองก็ยกย่องว่าไวนัลดุมทำสิ่งที่ดีที่สุดในเกมนี้ในฐานะกัปตันทีมชาติฮอลแลนด์และยิ่งตอกย้ำเห็นว่ายามเมื่อนักเตะรายนี้มีความมุ่งมั่นกับเกมแล้วก็จะไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเขาได้และในการแข่งขันยูโร 2020 ครั้งนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำเห็นอีกครั้งว่าลิเวอร์พูลพลาดมากที่ปล่อยตัวไวนัลดุมออกจากทีมไปและทีมจะต้องเสียใจอย่างรุนแรงถ้าหากไม่สามารถหาใครที่มีความสามารถใกล้เคียงกับไวนัลดุมมาแทนที่ในตำแหน่งเขาได้แกรี่เนวิลกล่าวทิ้งท้ายเจ้าพลาดแล้ว อัตเทอร์เบิร์กหวังพ่อหมีไม่ต้องช่วยเพื่อนทำประตูอีกแล้ว จอห์น อัตเทอร์เบิร์กนะครับ โค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลบอกว่าเขาหวังไม่ต้องการเห็นการทำประตูจากอาริสันเบเกอร์อีกแล้ว นะประตูทีมชาติบราซิลสวมบทฮีโร่เติมขึ้นมาโหม่งช่วยทำประตูให้ทีมเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นประตูสำคัญที่ทำให้หงส์แดงยังได้ต่อลมหายใจในการลุ้นทำอันดับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย และยังเป็นประตูประวัติศาสตร์ที่ทำให้เขาเป็นนายประตูคนแรกของสโมสรลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้อีกต่างหาก ผมหวังว่า ให้ประตูอลิสันเบเกอร์ เป็นลูกสุดท้ายซึ่งมันไม่จำเป็นอีกเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าประตูนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องสำหรับเราแล้วล่ะครับอันเทเบิร์กกล่าว หวังว่าพวกเราจะได้ประตูจากตำแหน่งที่ถูกต้องในการทำประตูนะนั่นก็คือกองหน้า พวกเรารู้ว่าเขาไม่ใช่โกลคนแรกที่ทำประตูได้แต่กับลิเวอร์พูลเขาเป็นคนแรกนั่นคือเรื่องสำคัญหวังว่าเขาแค่โฟกัสกับการเฝ้าเสาในฐานะโกล และพยายามเอาชนะการแข่งขันด้วยการป้องกันให้กับทีมอยู่ในการแข่งขันที่ดีมันไม่น่าเชื่อเลยมันเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องเผชิญมาในปีนี้รวมถึงเรื่องราวนอกสนามอีกด้วยมันเป็นแนวทางที่ดีเยี่ยมนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราในฐานะทีมฐานะสโมสรมากเลยล่ะ เพราะว่าเรากำลังลุ้นไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเวลานั้น มันยอดเยี่ยมที่เขาทำประตูได้มันเป็นการโหม่งที่ไม่น่าเชื่อเลยมันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาผมมีความสุขกับเขาด้วย คุณรู้อยู่ว่าเขาสามารถเล่นฟุตบอลแต่เห็นได้ชัดเจนว่าผมไม่เคยเห็นเขาโหม่งบอลได้แบบนั้นแต่ในเวลาเขาเล่นในเกมโต๊ะเล็กในสนามซ้อมเขาสามารถยิงเข้ากรอบได้ดีด้วยและก็ยิงดีๆได้นะฮะเขาสามารถเล่นฟุตซอลแบบอย่างที่คุณสามารถเห็นได้ในสนามเลยล่ะครับ เขายังเล่นกับบอลได้ดีมากการโหม่งแบบนั้นมันไม่น่าเชื่อเลยแต่ผมหวังว่าเราน่าจะได้ประตูจากกองหน้าเสียมากกว่านะจ๊ะ อันเทอร์เบิร์กพอใจกับพัฒนาการของเคลเลอร์ จอห์น อัตเทอร์เบิร์กนะครับโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลพอใจกับการพัฒนาการของเควิน เคลเลอร์นายประตูดาวรุ่ง เคลเลอร์นะครับเพิ่งได้มีโอกาสลงเล่นกับทีมชาติไอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังในฤดูกาลล่าสุดมีโอกาสฟกเสาให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไป 5 นัดและแสดงเห็นว่าเขามีอนาคตอีกยาวไกลในทีมแอนฟิลด์ ผมได้พูดคุยกับเขาในตอนจบฤดูกาลว่าเขาต้องทำให้แน่ใจว่าตัวเองสามารถรักษาระดับการเล่นที่แสดงออกมาได้ และทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ดีด้วยอันเทเบิร์กกล่าวสิ่งที่เขาได้คุยกับจอมหนึบดาวรุ่ง ผมได้ดูเกมที่ไอร์แลนด์เตะแล้วเขาทำได้ดีในเกมประเดิมสนามในครึ่งแรกเขาลงมาช่วยเซฟเยี่ยมมากๆทำให้ทีมรักษาสกอร์ไว้0-0เขาเป็นคนดีจริงๆทำตัวทำงานหนักและคุณต้องเป็นผู้รักษาประตูที่สร้างความกระหายในชัยชนะให้กับตัวเองเพื่อมีความเข้มข้นและมุ่งมั่นไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องผมอยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือเขาการคุยเกี่ยวกับมันและนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมกับทุกๆคนเขาทำได้ดีในเส้นทางนั้นดังนั้นผมก็แค่ช่วยกระตุ้นและรักษาให้มันเป็นไปอย่างที่เป็นอย่างนั้น พวกเราต้องการประตูทุกคนและหวังว่าพวกเราจะสามารถทำได้ดีอีกครั้งและพยายามคว้าแชมป์บางถ้วยมาครอบครองได้เพราะว่านั่นคือสิ่งที่พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อมัน เหมาะกับเฮียมาก เดอะค็อปกระตุ้นทีมคว้าแข้ง70 ล้านปอนด์หลังปลื้มสุดๆกับฟอร์มการเล่นในศึกยูโร สาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลรู้สึกประทับใจสุดๆกับแข้งมูลค่า70 ล้านปอนด์รายหนึ่งหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมยูโร 2020 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและอยากได้แข้งรายนี้มาอยู่กับลิเวอร์พูล แฟนๆของสโมสรลิเวอร์พูลครับจำนวนหนึ่งซึ่งเข้ามาทวิตเตอร์เพื่อแสดงความเห็นเกี่ยวกับยูริติลมองส์ หลังจากที่ตกเป็นเป้าหมายของหงส์แดงตามการรายงานข่าวซึ่งช่วยให้ทีมชาติเบลเยียมประเดิมสนามในศึกยูโร 2020 ด้วยการรับชัยชนะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยทีมของโรเบโต มาร์ติเนสเป็นฝ่ายเอาชนะรัสเซียไปถึง3-0 ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและไม่ต้องสงสัยเลยว่าไฮไลท์สำคัญของเกมก็คือการที่โรเมลู ลูกากูกองหน้าจากอินเตอร์มิลานส่งข้อความให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมของสโมสรอย่างคริสเตียน อีริกเซนที่เกิดเหตุการณ์วูบคาสนามไปก่อนหน้านั้นของเกมของพวกเขา ปีศาจแดงแห่งยุโรปเริ่มต้นดีๆกับการที่พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมหลายคนจึงยกให้เบลเยียมกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยุโรปในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าและหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างความประทับใจมากที่สุดในค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือ ยูริ เตเลมันส์โดยแข้งวัย 24 ปีรายนี้โดดเด่นมากที่กลางสนามเขาเป็นตัวกำหนดเกมที่จ่ายบอลได้แม่นยำกว่าใครที่ไม่ได้อยู่ใน Black Three ของทีม จากสถิติ WhoScored เขาจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมสำเร็จ 78 ครั้งและสำหรับกองเชียร์ลิเวอร์พูลจำนวนมากการเล่นของเขาเป็นสิ่งหนึ่งที่เน้นย้ำว่าทำไมทีมของเจอร์เก้น คล็อป จึงต้องทำทุกวิธีทางเพื่อพาเขามาสู่สโมสรแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกัชโชเดเมกโตรายงานเมื่อเดือนที่แล้วว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวดาวเตะของเลสเตอร์ซิตี้รายนี้ แต่ล่าสุดมีการชี้ว่าค่าตัวของยูริเตลมังส์นั้นเป็นปัญหาอย่างแน่นอน เพราะไม่ใช่ถูกๆ โดยว่ากันว่าเลสเตอร์ซิตี้ต้องการค่าตัวถึง 70 ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของยูริเตลมันส์แต่หลังจากโชว์ฟอร์มการเล่นของเขาในเกมรัสเซีย แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากก็รู้สึกอย่างชัดเจนว่าเขาจะเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมหลังการจากไปของจอร์จิโอ วาเนดุมในฤดูร้อน และนี่คือสิ่งที่สาวกเดอะค็อปหรือว่าหงแดงคุยกัน อย่างเช่น คอมเมนต์ที่ 1 ติลมันคือผู้เล่นของเรา LFC ยูโร 2020 คอมเมนต์ที่ 2 ก็อยากจะบอกว่าเตลมันเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบสำหรับเจอร์เก้นคล็อป LFC คอมเมนต์ที่ 3 LFC ประกาศคว้าตัวติลมัน คอมเมนต์ที่ 4 หากมีความถูกต้องในข่าวลือลิเวอร์พูลยูริเตลมันโปรดทำมันให้มันเกิดขึ้น เขาเป็นผู้เล่นที่ดีมาก คอมเมนต์ที่ 5 ยูริเตลมันเป็นคนพิเศษที่ควบคุมเกมนี้ตัวแทนจินี่ไวนัลดุมที่สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ที่ 6 ฉันอยากได้เตลมันมากๆ คอมเมนต์ที่ 7 ฉันรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก แต่ที่เตลมันทำนั้นมันยอดเยี่ยมจริงๆ แต่หากมีโอกาสเราจำเป็นจะต้องเอาเขามาที่ลิเวอร์พูล และคอมเมนต์สุดท้ายติลมันยอดเยี่ยมมากๆ แน่นอนว่าเป็นตัวแทนจินี่อย่างสมบูรณ์แบบที่ลิเวอร์พูลและอาจเป็นความคิดที่ปรารถนา แต่สนุกกับการดูเขาเล่นสำหรับทีมชาติเบลเยียมในค่ำคืนนี้ แต่มันติดปัญหาที่ค่าตัวนี่แหละครับ แสนแพงจริงๆนะฮะสำหรับยูริเตลมัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 14 มิถุนายนนะครับ ขออภัยแฟนบอลด้วยนะครับ ถ้าหากออกชื่อนักฟุตบอลผิดหรือว่าออกเสียงผิด แอดมินป่วยนะฮะขี้แตกนะฮะท้องเสียนะโอ้โหไปกินอะไรก็ไม่รู้มานะฮะตอนนี้ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ขออภัยด้วยบืนอย่างเต็มที่แล้วจะพากให้มันดีที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวไปรักษาตัวเองก่อน สวัสดีครับ